บนโลกเรา มีเกาะอีกมากที่ยังไม่ถูกค้นพบ บางเกาะมีลักษณะพิเศษที่ต่างก่อกำเนิด หรือหายไปอย่างต่อเนื่อง ท้องทะเลที่ห่างไกลจากระดับเทคโนโลยีของมนุษย์ในตอนนี้ยากที่จะสำรวจทั่วทุกมุมของโลกใบนี้ หมู่เกาะนี้น่าจะถูกสนามแม่เหล็กรบกวนทำให้ดาวเทียมตรวจไม่เจอทำให้มันยังคงสภาพดั้งเดิมอยู่ เวโลซีแรปเตอร์นี่มันเวโลซีแรปเตอร์
เฮ้ยจือ เฮ้ยจือ หนีเฮ้ยจือ หนีเร็ว วิ่งวิ่งเร็ว เฮ้ยจือ วิ่ง เร็วเข้า วิ่งซิ
เสี่ยวหวัง
หนีเร็ว
เสี่ยวหวัง
เข้า
เสี่ยวหวัง
ไป โย โย
เฮ้ย เสี่ยวหวัง เสี่ยวหวัง ลุกขึ้นอดทนไว้ รีบตื่นเร็วเข้า นายห้ามตายนะเสี่ยวหวัง หลบไป
โอ้ ศาสตราจารย์ซู เยอะ เยอะ ลุกขึ้น
ไม่ต้องสนใจฉันรีบหนีไป
อดทนไว้ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์
ฉันกลับไปไม่ได้แล้ว
ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์
เป้าหมายถูกกำจัดหมดแล้วถอนกำลังได้
โลกยุคครีเทเชียส